ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองสามสาม แปดหกหก ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เป็นจังซี่พี่น้องอาจารย์ให้มาบนแยกบนแยกล่างเนาะครับเนาะ ครับก็เลย ให้บนแปดกับเก้า มาเข้าสามแปดพี่น้องไปออกล่างนี่ ส่วนล่างวิ่งสอง ก็บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็ให้มาแบบบนล่างพี่น้องบนล่างคือเก่า นะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์อยู่ ครับ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ วันพุธ ครับ ครับ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูด สามกับสี่นะครับ ครับส่วนสุดวินเพิ่นพี่น้อง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ส่วนอาจารย์จับคู่ให้พี่น้อง เน้นเน้น สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด ครับนี่คือชุดเน้นสี่หางพี่น้อง ครับ ตัวกันนะพี่น้องเด้อบัดนี้ สามหก สี่หก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ครับ ส่วนตัวเน้นกับสี่หางเนาะพี่น้องเนาะสี่หางสี่สุด ครับ ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาสิบแปดทับเก้าทับหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่ ครับชุดวิ่งกับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เน้นเน้นสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดตัวกันสามหกสี่หก ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะพี่น้องเนาะคนริมทาง ครับอาจารย์ติตุละ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ขับบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่พี่น้องเน้นสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด กันสามหกสี่หกห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาถ้านั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ไก่กับห้องพ่อไก่เนาะพี่น้อง <laughs> ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอให้ทุกคนนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม